ท่านกำลังรับฟัง การกระจายเสียง จากสถานีวิทยุส่งเสริมพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น วัดสันป่ายางหลวง เลขที่หนึ่งร้อยสิบสามถนนสันป่ายาง ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน ความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ช่วงเวลาต่อไปท่านจะได้รับฟังรายการสัพเพเหระ ขอเชิญท่านรับฟังได้แล้วครับ
ที่เลิศยง
ปาณาติปาตาเวรมณี อทินนาทานาเวรมณี กาเมมุสาสุราเม ศีลคือข้อห้ามธรรมคือข้อให้ พุทธองค์ตรัสไว้ ชี้ทางใจให้ภาคเพียร เบญจศีลเบญจธรรม ท่องจำสมัยเราเป็นนักเรียนธรรมะไม่เคยแปลเปลี่ยน แต่เรายังจำได้ ไหม มาทวงคำมั่นหมู่บ้านศีลห้า ถือเป็นพันธะ ชาวพุทธทุกคนทั่วไทย สำนักพุทธขับเคลื่อนธรรม จุดเทียนสว่างที่กลางหัวใจ สังคมจะร่มเย็นได้ ศีลธรรมในใจต้องมี เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโทมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตพบทางสุขใจ เบญจศีลว่ายังไงไหนลองท่องมา
ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ข้อสามห้ามประพฤติผิดในกาม ข้อสี่ห้ามพูดเท็จ ข้อห้าห้ามดื่มสุรา
แล้วเบญจธรรมทั้งห้าว่าอย่างไร ไหนบอกชัดๆอีกที
ข้อหนึ่งเมตตากรุณา ข้อสองสัมมาอาชีพ ข้อสามกามสังวร ข้อสี่ต้องมีสัจจะ ข้อห้าสติสัมปชัญญะ
ศีลห้าข้อธรรมห้าข้อ ทำใจ ทำได้สักข้อหรือยัง มีศีลสุขล้ำมีธรรมสุขใจ วอนพี่น้องไทยช่วยกันใส่ใจจริงจัง ยุคสมัยสื่อออนไลน์ทั้งโทมโจมตีใจเราทุกทางมีศีลมีธรรมเคียงข้างชีวิตพบทางสุขใจ มีศีลมีธรรมเคียงข้าง ชีวิตสมปรารถนา ทุกหมู่บ้านรักษาศีลห้า สังคมน่าอยู่ อย่าง ยืน
ถ้าเราเคยให้ทาน ทานนั้น ก็จะกลับมา ถ้าเรารักษาศีลเมื่อมีภัย ศีลนั้นจะมาคุ้มครองเรา เมื่อเรามีภาวนา มีปัญญา เมื่อเจอทางตัน อุปสรรค เราก็จะหาทางออกได้ ขอกราบนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสั่งสอนให้กับหมู่มวลมนุษย์ ละเว้นความชั่ว ทำความดี ทำจิตใจให้ผ่องใส เพื่อ สร้างสมบุญบารมีให้พ้นจากความทุกข์ ขอกราบ ไหว้สาหลวงพ่อครูบาอินทรปัญญาวัฒโน ผู้ก่อสร้างก่อตั้งสถานีวิทยุ ส่งเสริมพระพุทธศาสนา รักษาวัฒนธรรมท้องถิ่น วัดสันป่ายางหลวง เพื่อเผยแพร่น้ำธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอกราบไหว้สา พระคุณเจ้าทุกรูปทุกตน แล้วก็ขอสวัสดี ท่านผู้ฟังทางบ้าน ที่เคารพทุกๆท่านครับ ทุกวันอังคาร เช่นเคยครับก็ มาพบกับรายการ สัพเพเหระ โดยผม ดำเนิน บุญญสุภัฒน์ ก็จะมา ร่วม มา อู้จากับท่านผู้ฟังนะครับ ในรายการสัพเพเหระ แล้วณวันนี้รายการเราก็ปรับปรุง หรือมีผู้มาร่วมสนทนาเป็นธรรมะวันละนิด นะครับกับ ท่านผู้ฟัง นะครับ ก็จะ มา สนทนากับท่านในเรื่องเกี่ยวกับธรรมะโดยพระวัดสันป่ายางหลวง ก็จะ มาออกรายการสลับ หมุนเวียนเปลี่ยนไป นะครับ อันนี้ก็ เป็น ข่าวดีแล้วก็จะ ได้ฟังธรรมะ หลาก หลายนะครับ จากผู้มีประสบการณ์เกี่ยวกับ ธรรมะและก็สถานีวัดสันป่ายางหลวงเองก็ ดำเนินการเอารายการต่างๆของพระ ที่ท่านเป็นนักเทศน์นัก ถ่ายทอดคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เอามาเปิดให้ท่านได้รับฟังบอกว่าอาจจะเป็นฆราวาส อุบาสกอุบาสิกาหรือว่า พระภิกษุต่างๆนะครับ แต่ที่สำคัญคือในสถานีของเฮาเนี่ย ของ ก็จะ หลักๆก็คือ เทศของครูบาอินทรปัญญาวัฒโนท่านจะได้ฟังตอนสองทุ่ม ครึ่งนะครับตอนนี้เลื่อนเวลา แต่ ประมาณทุ่มไปถึงสองทุ่มก่อนข่าวเนี่ยก็จะมีเทศก่อนฉันทุกวันเอามารีลันเอามาเปิดฟังย้อนหลังกับท่านได้ฟังได้สาระความรู้ เกี่ยวกับ การทำบุญทำทานต่างๆที่เราได้ทำไปเกิดอานิสงส์อะไรบ้างเนาะเดี๋ยวครับขออภัยนะครับผมพูดไปเนี่ยบางทีมันก็มาออกหลายรายการก็บางบางรายการก็พูดภาษาเหนือ บางรายการก็พูดภาษากลางแต่รายการสัพเพเหระนี่ จะ ทั้งสองภาษา <laughs> เพราะว่าผมพูดผสมปนเปกันไปบางทีก็ภาษากลางบางทีก็ภาษาเหนือก็ต้องขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะครับ ทีนี้ ในรายการของสถานีเราเนี่ย นะครับก็จะ หลักๆก็คือเทศครูบาครูบานี่จะเทศทุกวันตอนเช้านะครับ แปดโมงครึ่งก่อนฉันถ้าถ้าครูบาอยู่ที่ วัดนะครับก็จะมาโปรดญาติโยมทุกวันเพราะจะมีการ ก่อน เทศก่อนฉัน คือจะมีศรัทธาญาติโยมมากัลยาณมิตรอุบาสกอุบาสิกา มาทำบุญ ที่วัด ถวายภัตตาหารมาห่มผ้าพระธาตุมาปล่อยปลามาถวายสังฆทานก็จะมากันทุกวัน แต่บางท่านไม่ได้มาก็อยู่ที่บ้านแล้วก็บางท่านก็ส่งปัจจัยส่งอะไรมาเพื่อทำบุญนะครับเพื่อสร้างสมบุญบารมีกันแล้วก็ส่งให้กับ อุทิศให้กับผู้ล่วงลับไปแล้วไม่ว่าจะเป็นบรรพบุรุษญาติพี่น้องลูกหลานอะไรต่างๆพ่อแม่เราอะไรนี้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันแล้วก็เทศครูบานี่นะครับ เราก็จะทาง แอดมินไม่ไม่ว่าลูกกูนู่ลูกไก่แล้วที่ครูบาเทศเมื่อเช้าเนี่ยบอกเป็นลูกเป็นหลานอะไรนี่นะครับ ที่อยู่เป็นแอดมินเนี่ยก็จะ ไป โหลดมาเก็บไว้แล้วก็ เอามา ใน YouTube นะครับ ใน Facebook ท่านเข้าไปเนี่ยท่านสามารถที่จะ เข้าไปฟังได้ย้อนหลัง ตั้งแต่ครูบาได้เทศมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด หกสิบหก นะครับ จะมีมีให้ฟังหมดแล้วผมก็จะมาเปิดนะครับ ไป ในทุกวันศุกร์ ไอ้ทุกวันในเวลาทุ่มหนึ่ง นะครับจะมีเทศครูบาถึงจะมีรายการ สูงวัย ใจพุทธะนะครับตอนประมาณหกโมง สิบแปด นาฬิกาหรือหกโมงเย็นเนี่ยหลังจาก เคารพธงชาติเสร็จก็จะมีเทศนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องกรรมต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีเทศครูบาประมาณ สี่สิบห้าสิบ นาทีก็ฟังไปหลังจากทุ่มสองทุ่มครึ่งไปแล้วเนี่ยมีข่าวสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับเราก็ต้องตามปฏิบัติตามนั้นเพราะว่าเราอยู่ในสังคมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราก็ต้องรู้เหตุการณ์ของบ้านเมืองของความเป็นไปในสังคมว่าเรา จะปฏิบัติตัวยังไงจะอยู่ยังไง แล้วก็ฟังข่าว รอบข้างของเราก่อน นะครับแล้วก็ หลังจากสองทุ่มครึ่งไปเนี่ยก็จะเป็นเทศครูบาอันนี้จะเป็น อยู่ในปีหกสองอยู่นะครับ ฟังได้ตลอด ผมก็ ฟังเมื่อไหร่ก็ไม่เบื่อฟังก็ได้ก็ได้คิดได้ข้อคิดเอามาเป็นข้อคิดเตือนใจ นึกถึงพระพุทธเจ้านึกถึงบาปบุญคุณโทษต่างๆที่ถ้าเราจะทำบาป เราก็ต้องระมัดระวังนะครับเพราะมันจะติดตัวเราไป นะครับ ในภายภพภายหน้าแต่มันมีจริงก็แล้วกันนะครับผมเชื่ออย่างนั้นเราเชื่ออย่างนั้นทุกๆท่านเชื่ออย่างนั้นถึงได้มาเปิดฟังในสถานีวิทยุกันนะครับพอเราฟังไปฟังไปเราก็ไม่อยากไปทำความไม่ดีที่ว่าความชั่วนะครับไอ้แค่ศีลห้าเนี่ยก็ไม่อยากทำเพราะกลัวมันผลกรรมต่างๆจะกลับมาสุดท้ายเราก็ไม่ ฟังไปฟังมาก็ไม่อยากจะมาเกิดอีกแล้วมันทุกข์ไปหมดนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ เราสถานีวิทยุก็พยายามจะหา สิ่งที่ทำให้เราคลายทุกข์ได้เป็นที่พึ่งทางใจ เรียกที่ว่าสรณะนะครับผมไปเปิดดูคำว่าสรณะเนี่ยก็เป็นที่พึ่งทางใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวทางใจ เราชาวพุทธมีสรณะอยู่ สามอย่างก็คือพระรัตนตรัยก็คือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับเป็น